คลิปนี้ เด่นบนนะครับเทียบเด่นบน2สูตรนะครับ แล้วคลิปต่อไป ผม จะลง เทียบชนเด่นบน4สูตรนะครับตัวเลขสวยครับผมครับ <coughs> สูตรนี้ก็ ดึงมาจากนี่นะครับ เด่นบนเดินยาวนะครับ <coughs> นี่นะครับ ผมนำมาเทียบชน งวดที่ผ่านมานะครับชนที่8กับ9นะครับ แล้วผมก็นำมาเทียบชนนะครับ สูตรก็ใช้หลักร้อยบนบวก5คงที่ แล้วก็บวก2บวก1นะครับ งวดที่ผ่านมา ชนที่8 9นะครับก็เข้าที่เลข8นะครับ งวดนี้หลักร้อยก็คือเลข3
เหงาในยามที่ใจคิดถึงเธอ อยากเจอยามที่เธอนั้นห่างไกล อ้างว้างสุดเคว้งคว้างแสนห่วงใย
3บวก5เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ
คนไกลบาง
0 10ได้เลข0 0บวก1ได้1
ส่วนฉันยังรักเธอไม่เสื่อมคลาย ฉันใส่ใจพะวงเฝ้าค้นหา เมื่อไรหนอที่เธอนั้นจะกลับมา นับเวลา ฉัน
นี่เด่นบน เน้น10หน่วยนะครับ เด่นบนเน้น10หน่วย นะครับ10งวดรวดนะครับ งวดประจำวันที่17กุมภาพันธ์คำนวณได้901นะฮะ 901 901 801ชนกันแล้วนะครับที่ เลข0กับเลข1นะครับ ชนกันที่เลข0กับเลข1นะครับ ชนกันที่เลข0กับเลข1นะครับ เลข9ยังไม่ชนนะครับ แล้วเลข1นี่ก็ ชน เด่นตัวเดียวบนล่างนะครับก็คือเลข1นะครับ2สูตรนี้ชนกันแล้วนะครับที่เลข0กับเลข1นะครับ คลิปหน้าผม เทียบชนเด่น4สูตรนะครับ2สูตรนี้ชนกันแล้วที่เลข0กับเลข1นะครับ ก็ไม่ทราบ ได้นะครับว่าตัวไหนจะมานะครับเนาะ ไปเจอมาแล้วครับ <coughs> ก็ขอฝากช่องนะครับช่องสัญญานักแสวงโชคนะครับผมเอาไว้ ฝากไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับ ซึ่งตัวเลขผมก็ พอไปพอมาอยู่ครับผม ก็ฝากกดติดตามนะครับกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับเพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือน ในคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ ขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม <coughs> คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับพี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องด้วยนะครับผม เด่นบน2สูตรนี้นะครับ ชนกันแล้วที่0กับ1นะครับ แล้ว1ก็ ชนเด่นตัวเดียวบนล่างนะครับ ไม่แน่นะครับ0อาจจะมาอีกนะครับ อันนี้เทียบชนแค่2สูตรนะครับคลิปหน้า เป็น เทียบชนเด่นบน4สูตร ครับผมยังไม่หลุดนะครับ แป๊ว กาแฟเพื่อสุขภาพของพี่จันวาราศีธนูนะครับ พี่น้องที่ เป็นคอกาแฟนะครับผมครับ กาแฟเพื่อสุขภาพของพี่ธันวาราศีธนูนะครับ ห่อละ 175 บาทนะครับ ห่อนี้มี 25 ซองนะครับ ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะครับ ความหวานเราก็ใช้เป็นหญ้าหวานนะครับ ครีมเทียมเราก็ใช้เป็นถั่วเหลืองนะครับ ซึ่งดีต่อสุขภาพนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองก็ชอบมากนะฮะไม่มีน้ำตาล ก็อุดหนุนกันได้นะครับ ติดตามได้ที่ Facebook สัญญาราศีกันนะครับ หรือ ID Line 0835825982 นะครับผม ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ